ทุกคนผมโดน Stussy ญี่ปุ่นเล่นเข้าให้แล้ว
ไหนเล่าดิ
นี่คือเสื้อ Stussy Tokyo ด้านหลังสกรีนใหญ่ ๆ แบบนี้ ผมจะซื้อมาขายกันเลยซื้อมาทุกไซส์ นี่ไซส์ M และนี่ก็ไซส์ L
และไงต่อ
ทีนี้พอเอาสองไซส์นี้มาทาบกันแบบจักแร้ถึงจักแร้ปรากฏว่า
ว่า
มันเท่ากันเป๊ะ
โดนเข้าให้แล้วไง
ยังดีที่มีสีเขียวไซส์ M ติดมือมาพอดี พอเอามาทาบกับสีขาวไซส์ M ปรากฏว่า
ว่าสองรอบแล้วมุกเนี้ย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้ได้ แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
สรุปก็คือเสื้อสีขาวไซส์ M นั้นป้ายคอมันผิดไซส์ จริงๆ แล้วมันเป็นไซส์ L ผิดไซส์ก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่อีกหนึ่งอึ้งก็คือไซส์ เอ็กซ์ แอล มันเป็นผ้าแบบนี้
คนละสีเลยนี่หว่า
ก็ใช่อะดิ นี่ถ้าไม่ซื้อเองคงคิดว่าปลอมไปแล้ว
แกจะบอกอะไรเขา
บอกเขาทำไมเขาฟังภาษาไทยไม่ออก
เออจริงด้วย งั้นบอกคนดูเลย
เสื้อ Stussy Tokyo พร้อมส่งมีหลายไซส์ อยากได้ก็ทักมาอาริกาโต
ขายมันตรงๆกันไปเลย
ไม่ซื้อไม่เป็นไรขอหนึ่งไลค์จบ